ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดนะครับ สอนตัดผมนะครับ เค ที โอ by Academy ครับเรามาเรียนรู้นะครับมาดูเทคนิคนะครับ มาดูงาน cut หรืองานตัดในแนวของนะครับฟรีสไตล์หรือเป็น hair ฟรีสไตล์ point แรกจุดแรกนะครับอ๊อดมีการใช้เป็น clipper นะครับหรือตกแต่งกรอบของทรง ความหมายก็คือใช้หวีบางกดให้แนบปลายกระดกนะครับ เพื่อไล่ปลายลายชายแนวออกมาในกึ่งของงานผิวหวานนะครับ การทำงาน หรืองาน cut หรืองานตัดในแนวของนะครับรองทรงฟรีสไตล์อันนี้เรา apply หรือดัดแปลงนะครับ เอาจากผมชายนะครับ มา mix นะครับหรือมาผสมผสานในการกึ่งของงาน cut หรืองานตัดในแนวของผมหญิงนะครับ การทำงานที่เรา part หรือเอาเทคนิคต่างๆ เราสามารถที่จะรวมหรือการทำงานนะครับในรูปแบบของการทำงานในกึ่งของเขาเรียกว่าอะไรนะ Lady and Gentleman นะครับทั้งหญิงทั้งชายนะครับ จาก point แรกนะครับเราเข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับออสมีการเก็บในโซนของซีกด้านข้าง เก็บขอบลายชายแนวหรือลักษณะของทรง ให้เขาเนียนนะครับหรือลักษณะของงาน smooth เพื่อไล่ปลายลายชายแนวออกมาลักษณะของความกลมกลืนนะครับ หรือลักษณะของงานผิวหวานนะครับ การ cut หรือการตัดนะครับ ถ้าเขาต้องการสั้น เราอาจจะไปเป็นกึ่งลักษณะของ clipper เปลือยนะครับ ความหมายก็คือไม่ต้องใช้หวีรอง หรือไม่ต้องใช้ number นะครับ แตะนะครับ หรือตวัดขึ้นนะครับ เพื่อไล่ลายชายแนว หรือลักษณะของทรงเนี่ยให้ออกมางานเด่น หรือกึ่งลักษณะของความสวยงาม แต่ควรระวังนะครับว่าผิวนะครับ ต้องยอมนะครับว่าผิวหนังในแต่ละท่านมีความแตกต่างกัน บางทีเราเจอนะครับ ผมที่ผิวเขาที่เขามีลักษณะเนื้อนะครับ หรือลักษณะของการหยดหย่อนโยครับ หรือย่นมันนิดนึง สิ่งที่ดีก็คือการใช้หัวนิ้วโป้งกด หรือรั้งนะครับ หรือดึงให้ตึงนิดนึงแล้วค่อยใช้เป็น clipper ตวัดนะครับ หรือการไล่ลักษณะของทรง ส่วนนะครับรูปแบบหรือการดีไซน์ก็คือการตัดในกึ่งของแนวรองทรงสูงนะครับ ความหมายของออสก็คือรองทรงสูง เราไล่ตั้งแต่พื้นฐานหรือกรอบแรกเลยนะครับ หรือชั้นแรก ผมคนเรานะครับจะมีอยู่ สาม ระดับหรือ สาม ชั้น ต่ำ กลางสูงนะครับนะถ้าต่ำเราก็ไล่กรอบนะครับ ให้อยู่ประมาณท่อนหนึ่งเซนไล่ตามรอบ <coughs> ของศีรษะ กลางก็อยู่ประมาณสักสองเซนสามก็คือสูงเลยให้อยู่ระดับของคิ้วนะครับ หรือสูงกว่าคิ้วนิดหนึ่งอันนี้ก็คือแนวทางหรือหลักการที่ออสเอาความรู้นะครับ หรือเอาเทคนิค หรือเอาการทำงานในรูปแบบของงาน cut หรืองานตัดในแนวของทรงหรือเป็น hair ฟรีสไตล์ที่ออสมาเผยแพร่นะครับ หรือมาแชร์ สี่ ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live นะครับและช่องเรียวเพื่อนน้องนะครับตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านเข้ามาแล้วนะครับท่านก็สามารถศึกษาหรือแอดมินหรือแท็กนะครับเชิญชวนดีกว่านะครับว่าเพื่อนน้องที่นะครับหรือบางท่านที่ชอบนะครับหรือลักษณะของรับชมอยู่นะครับบางทีเรามีญาตินะครับหรือเป็นมิตรนะครับอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะครับที่ไม่สามารถที่จะเดินทางไปตัดผมข้างนอกได้นะครับสิ่งที่ง่ายที่สุดก็ลองซื้อ clipper มาหรือซื้อ number มานะครับแล้วทำงานอย่างที่ออสทำนะครับคือนะครับเอาใช้หวีหรือใช้หวีรองถ้าเราไม่ถนัดจริงๆก็ใช้เป็น number นะครับถ้าต้องการให้มีเนื้อผมหน่อยก็อาจใช้เบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่แต่ต้องการให้สั้นก็คือนะครับเบอร์หนึ่งหรือลักษณะของการลดหลั่นมาอีกครึ่งชั้นนะครับก็คือลบครึ่งหนึ่งนะครับหรือเป็นเบอร์ทับศูนย์นะครับอันนี้ก็สามารถที่จะลดให้เตียนหรือให้เนียนได้นะครับครับการทำงานหรือการคัดหรือการตัดเรามองถึงกรอบของทรง ความหมายของออสก็คือจากขอบด้านบนนะครับจะเห็นนะครับอันนั้นคือกรอบของทรงเราใช้เป็นนะครับตัว clipper หรือปัตเตอร์เลียนนะครับไล่หรือเก็บลักษณะของการเขาเรียกว่าเชื่อมต่อนะครับบางทีเราตัดไปแล้วนะครับส่วนด้านล่างอาจจะเนียนหรือลักษณะของการเตียนส่วนด้านบนนะครับอาจจะมีเนื้อผมที่หนากว่าสิ่งที่สวยงามก็คือการที่เราใช้หวีอย่าลืมนะครับเราใช้หวีบางกดให้แนบนะครับหรือลักษณะของปลายกระดกและลักษณะของการลบเหลี่ยมลักษณะกรอบของทรงความหมายของออสก็คือการที่เราลบเหลี่ยมกรอบของทรงก็คือที่เราคัดในโซนของซีกด้านล่างจะมีเนื้อผมที่เนียนหรือสั้นนะครับนะส่วนข้างบนที่เรายังไม่ได้ตัดอันนี้เราก็ลบเหลี่ยมในโซนของซีกด้านบนให้เขากลมกลืนกันส่วนขอบแต่ละข้างนะครับหรือการทำงานแต่ละรูปแบบอันนี้ก็คือเป็นแนวทางหรือหลักการส่วนบางท่านที่ถนัดในกึ่งของใช้เป็นนะครับ scissor cut ก็คือการใช้กรรไกรก็สามารถที่จะใช้หวีรองแล้วก็ใช้กรรไกรนะครับนะครับตัดหรือไล่ลักษณะของทรงได้ครับเพื่อนน้องตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านเข้ามาแล้วเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับกดรูปหัวใจแล้วขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับที่น่ารักนะครับเป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับเดินหน้าหรือก้าวต่อไปในแขนงของสายวิชาชีพหรืองานแบ่งปันหรืองานแชร์เข้ามานะครับ แล้วอย่าลืมนะครับที่ลักษณะของการเรียนรู้นะครับออสมีการแพนนะครับไปทางช่องนะครับ TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวนะครับเพื่อนน้องตลอดจนทุกๆท่านอยากจะศึกษาอยากจะพัฒนานะครับท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้าไปสี่ช่องทางได้ นะครับ สุดท้ายจะเห็นนะครับอ๊อดใช้หวีบาง เก็บในส่วนของเชื่อมต่อ ความหมายก็คือจากที่เราคัดเราตัดในกึ่งของ clipper เปลือย เก็บขอบปลายชายแนวหรือลักษณะของทรง ที่เราคัดหรือการตัดออกมาลักษณะของความกลมกลืนในส่วนของซีกด้านล่าง เราก็มาลบเหลี่ยมหรือลบขอบในส่วนของซีกด้านบนคำว่าลบขอบก็หมายความว่าจากตัวเชื่อมต่อ ส่วนของซีกด้านบนนะครับ และกรอบปลายชายแนวในส่วนของซีกด้านล่าง ที่เราคัดเราตัดนะครับ เราใช้หวีนะครับ หรือตั้ง บางท่านอาจจะมีหวีบางหรือหวีเล็กกันนี่ก็สามารถที่จะตัดหรือลบเหลี่ยมตรงนี้ได้ อันนี้เป็นแนวทางนะครับ ส่วนหลาย ๆ ท่านที่เข้ามาก็ลองเอาหลักการหรือการทำงานนะครับ บางท่านอาจจะลักษณะของการใช้เป็น number ไล่ในส่วนของซีกด้านบนได้ ส่วนจบงานอ๊อดมาใช้เป็นกรรไกรหรือตกแต่งในลักษณะของงานคัด หรือตัดในแนวของลักษณะของทรงนะครับ และอ๊อดยัง pan ไปนะครับตรงช่อง TikTok เพียงท่าน add นะครับ A กลมครับ S O M J I T นะครับอ๊อดสมจิตหรืออ๊อด TikTok อาจจะดูตั้งแต่ตอนแรกนะครับที่อ๊อดคัดหรือการตัดที่ใช้หวีรอง สอง ก็เป็น clipper เปลือย สาม ก็คือการลบเหลี่ยมหรือเก็บลักษณะของทรง สี่ ก็คืองานเช็คหรือการเก็บลักษณะของทรง ห้า ก็คืองานและโบไดสุดท้ายอ๊อดยังมีนะครับทางช่อง Facebook Live Everyday อาจจะเป็นครั้งหนึ่งนะครับที่อ๊อดนะครับศึกษาเรียนรู้หรือพัฒนาหรือเอางานในและต่างประเทศที่อ๊อดไปศึกษานะครับที่อังกฤษอเมริกาฝรั่งเศสอิตาลีอ๊อดนำพานะครับเอาเทคนิค เอาการทำงาน เอารูปลักษณ์นะครับของงานคัดหรืองานตัดในแนวของ เค ที โอ Academy นะครับมาเผยแพร่มาแชร์ทางช่อง Facebook Live Everyday เพื่อนน้องตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาได้ทางช่อง Facebook Live Everyday อันนี้ก็คือหลักการหรือการทำงานนะครับ ส่วนนะครับเนาะนะครับ Facebook Live หรือทาง YouTube เพื่อนน้องตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านอยากจะศึกษา อยากจะเรียนรู้อีกนะครับ พิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถที่จะ replay กลับไปกลับมา อาจจะดูตั้งแต่ตอนแรกนะครับก็คือ Bridal Makeup คือแต่งหน้าเกล้าผมนะครับ หรือลักษณะของงานเรียนรู้ในแขนงกึ่งของเคมีนะครับ ตลอดจนถึงงานลักษณะของงานนะครับงาน <coughs> งานงานแต่งหน้าหรือลักษณะของการเรียนรู้ในแขนงของนะครับสายวิชาชีพ ความหมายของอ๊อดก็คือบางท่านอาจจะลักษณะของงานเรียนรู้ในงานดัดนะครับ เป็นงาน permanent หรือเป็นงาน change color หรืองานสีที่อ๊อดไปศึกษาไปเรียนรู้อ๊อดเอาหลักการของการทำงานในแนวของความรู้นะครับ มาเผยแพร่มาแชร์ทางช่องนะครับ YouTube นะครับ เพื่อนน้องตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับนะเข้ามาแล้วพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อด สอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถศึกษาเรียนรู้ได้ แล้วอ๊อดมีน้องใหม่นะครับมาแรงทางช่องเรียว ตรงนี้เขา open นะครับหรือเปิดกว้าง เชิญชวนดีกว่านะครับให้เพื่อนให้น้องแขนงของสายวิชาชีพ เข้ามา present นะครับหรือ content งานกันได้ตรงช่องเรียวนะครับ อันนี้นะครับครับวันนี้ผมและทีมงานตลอดจน สี่ สายทางนะครับ TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว ก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องและ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ท่านยังรักนะครับและยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดกันอยู่นะครับ จบงานอ๊อดมาใช้หวีรองหรือเก็บลักษณะกรอบของทรง ความหมายอย่างที่เกริ่นแล้วนะครับว่าบางท่านนะครับยังไม่ถนัดหรือลักษณะของการไล่เนียนเพียงพอลองใช้หวีวางนะครับค่อยๆเก็บหรือไล่ลักษณะกรอบของทรง อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับที่อ๊อด apply หรือดัดแปลงนะครับ จากงานที่เราเป็นครูนะครับที่สอนนะครับสี่ห้า